สวัสดีครับทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การ cast เกมนะฮะ Dead Space 3 กับผม Nakgamer เอง เราจำisack clark กันได้ตั้งแต่ภาคที่ 2 นะฮะ ซึ่งผมเล่นจบไปแล้วเมื่อนานมาแล้วนะฮะ ในสมัยนั้นที่isack clark ยังมีตัวตนอย่างจริงจังนะ <laughs> โอเค เรากลับมาเจอเขาอีกครั้งหนึ่งใน Dead Space 3 นั่นเอง วันนี้เราจะมาลองดูว่าผมจะเล่น Single Player ก่อนละกัน ว่าผมจะไปรอดกันได้แค่ไหนนะฮะ โอเค เรามาลองดูกันเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเข้าไปกด slot แรก empty slot นะเห็น new game โอเค has been auto save blah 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 โอเค please wait connecting to nothing โอเค ไม่รู้ว่าเป็นไงนะ คือแต่ผมคาดหวังกับเกมนี้มากเลยจริงๆ ผมถึงกับขั้นต้องซื้อ limited edition มาเล่น พระเจ้าจอร์จมาก โอเค ผมได้ plasma cutter has been disposed of the safe มีชุดอะไรไม่รู้ witness suit now available in the suit kiosk อะไรไม่รู้ เนี่ย ได้มา 3-4 อย่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้คืออะไรมั่ง เดี๋ยวจะมาลองดู โอเค เดี๋ยวผมจะลองที่ solo campaign ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยว co-op เนี่ย เราจะมาลองกันอีกทีในคราวหน้านะครับผม วันนี้ผมจะมาลองเล่น solo campaign กันก่อนแล้วกันนะฮะ จัดไปเลยพี่น้อง โอ้ยระดับผมแล้วเนี่ย select difficulty นะฮะ เราต้องเลือกเป็น สุดยอดเลย คนอย่างผมนี่ต้องเล่นอย่างนี้เลย normal <laughs> ณ ดินแดนที่ไกล แสนไกล
It all started 300 years ago with the discovery of the Black Marker,
แบ็กอะไรนะ
an alien artifact found under the old Gulf of Mexico on Earth.
เราไปพบอะไร
It seemed to hold the promise of limitless energy
marker ที่เม็กซิโกเหรอ ครับในอ่าวเม็กซิโกเราพบ marker นะฮะ
until it produced dementia, insanity, and a twisted life after death known as necromorphs.
ทำอะไรสักอย่าง มันทำให้เกิด ปรากฏการณ์บ้าๆบอๆสักอย่างทำให้เกิดเป็น necromorph ขึ้นซึ่งมันสำคัญมาก
The details of the original Black Marker disaster were buried in cover-ups and conspiracies, but not before an entire religion could be launched in the name of one of its researchers,
necromorph เป็นสิ่งที่น่า รักที่สุดใน 3โลกนะเอาจริง แปลยากจังเลย
Michael Altman. His questionable death turned him into a martyr,
และนี่คือสภาพของ
and Unitology was born.
แวดล้อมของสถานทูตซึ่งมี ประติมากรรมที่มีศิลปะอันสูงส่งของชาว เอธิโอเปียที่สวยงาม ไม่ใช่ และนี่คือภาพของการร่ายรำบูชาลูกโลกทองคำในงานเทศกาล Global Growth ไม่ใช่
Generations after the Black Marker disaster,
และทำให้รู้ว่าสภาพปัจจุบันนั้นมีการใช้น้ำมันที่มากเกินไปจนไม่สามารถรับได้ก็เกิดเพลิงไหม้ขึ้นทุกๆวัน และนี่คือภาพของ การสร้าง และนี่คือเลเซอร์ ไม่นี่ผมพูดอะไรอยู่เนี่ย นี่ไม่ใช่สารคดีนี่พูดการทำอะไรสักอย่างเนี่ย ตอนนี้ครับนี่คือ ประติมากรรมศิลปะที่สวยงามที่สุด ศิลปะแห่งการทำลายล้างนั่นสิครับ ดูนั่นสิครับ นี่คือภาพของความจริงใจที่สุดของมนุษยชาติ The Marker ศิลปะที่สูงส่ง แต่ผมก็ไม่ได้ฟังเลยว่าเขาพูดอะไร และ 200 ปีต่อมา
On Aegis 7, the planet cracker USG Ishimura
การขุดเจาะ เหมืองที่ผิดกฎหมายที่เมืองเอจิส
unearthed one of the forgotten copies,
ที่ 7 ในเมือง อะไร Planet Cracker USG อิชิมุระได้ค้น
a red marker, and with it, the start of a new wave of marker infections.
พ บวิธีการสร้าง marker อันใหม่
A key survivor of that incident
และนี่คือ isack clark
was an engineer named Isaac Clarke.
มนุษยชาติผู้ยิ่ง ใหญ่ที่สุดใน3โลก ดู หน้าตาของเขาสิ
That marker spoke to him and left him with a gift,
ผู้ชายผู้สิ้นหวัง ผู้เป็นแม่พิมพ์ของ
a mental blueprint of the marker itself.
The Marker รู้ไหมว่าเวลาฉีดยาเขาไม่ควรฉีดยาที่ตานะมันอันตรายมากเลย
Isaac was captured and tortured by Earthworld, his mind harvested for the marker's secrets.
เฮ้ยผมจำฉากนี้ได้ แล้วก็มี แม่สาวน้อยคนนั้น
The marker program was thus restarted, and a new one built on the populous Titan sprawl.
ออกมาจากมุมมืด และนี่คือ The Marker อีกแล้ว
But disaster quickly followed. He managed to escape, but just barely. There was nothing left but dust,
โอ้นั่นไง มันเอลล
just like Aegis 7.
ี่ ผมจำได้ว่าหลัง จากนี้นะฮะ
Since that time, the marker crisis has only deepened,
ก็คือ ความสุขของ เขา ผมอยากรู้ว่า ไอแซคคลาร์กมีความสุขกับชีวิตได้ยังไงมั่งหลังจากที่เขารอดมา
and Isaac Clarke, his marker-touched mind still burning with the ability to build or destroy them, stays in hiding, determined to retreat from the markers and all they have wrought.
จาก ความชั่วร้ายอันนั้น Cut off their liver
But there is hope.
ยังมีความหวังอยู่
A backwater ice ball of a planet,
ในอะไรความหวังอยู่ที่ backwater ice ball of the planet
where 200 years ago, someone
200 years ago someone
somehow stopped a marker uprising in its tracks.
ใครก็ตามต้องแบบ หยุด marker
A clue from the past that may save our future.
ต้องมาหยุด marker อีกแล้วอ่ะ เมื่อไหร่มันจะเลิกเล่นกับ marker เนี่ย marker นี่มีอยู่ตลอดไปปะคือจะให้มี marker ตลอดไปเลยใช่ปะให้ตาย โอเค ผมใส่แว่นดีกว่า ฟุมฟุมเราเป็นคนใส่แว่นแล้ว ผมเป็นหนุ่มแว่นจ้ะ <laughs> โอเค aim to press อะไรเนี่ย to find the level 2 อ๋อ กด space bar แล้วยิงอาวุธที่2นะฮะ ก็ดีฮะ ก็ดี โอเค การ loading นี่เป็นอะไรที่ยาวนานนะฮะ โอเค เราเริ่มกันแล้ว วันไหนดูซิเราจะเกิดอะไรขึ้น Electronic Art Presents A Visceral Games Productions ไม่มี S Dead Space 3 มาครับผม เกมที่ผมคาดหวังและรอคอยมานานหลายปี จาก 2 ปีที่แล้วที่ผมรอคอยเกมนี้มานานเรามาลองดูว่าเราจะเป็นยังไงกันบ้าง June 18 2314 และคนนี้คือใคร เฮ้ย นายชื่ออะไรอ่ะ เฮ้ย นาย ไอ้นายลิงจ๋อ นายชื่ออะไร อย่าบอกฉันต้องเป็นนายนะ
Alpha Niner, this is Whiskey 250.
นี่คือวิสกี้ 250 Alpha 9 Niner
Alpha Niner, this is Whiskey 250.
นี่คือวิสกี้ 250 Serrano
Serrano, do you read me?
นายได้ยินฉันไหม โอ้ อากาศนี้มันหนาวเหลือเกินนะฉันเอาฉันไปตรงนี้เนี่ย ทิมนายชื่อทิมเหรอ
Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for.
เข้าใจแล้วครับหมอ ผมจะตามหามัน อะไรสักอย่าง ตามเส้นทางที่นายถูกส่งไปฉันเซ็นนายไป ฉันบอกนายมากกว่านี้ไม่ได้นายต้องไปที่นั่นเร็วเข้าโอ้พระเจ้าแม่เจ้าโอ้พระเจ้าช่วย อะไรเนี่ย โอ้ด็อกเตอร์ทำไมคุณมาปล่อยผมไว้ที่นี่เนี่ยคุณมาปล่อยผมไว้ในช่อง freeze ช่อง freeze ที่ผมไม่อยากเจอเลยให้ตายสิ โอเคหุ้ยเท่ว่ะชุดในเท่ชิบหายเลยทิม ไหนดูดิโทนี่ไกลนารีคอเลนโอเคครับผมจะต้องเดินฝ่าพายุไป กด B อ๋อไปทางนี้เหรอได้เลยจ้ะ ผมจะไปทางนี้นะฮะ กดชิปนี่คือการวิ่งนะฮะ
Okay, Tim.
พายุนี่รุนแรง
You can do this.
โอเคทีมนายต้องทำได้ มันขึ้นอยู่กับนายแล้วนายคือทหารใช่ไหมใช่ปืนของนายนั้น
Right.
แต่ว่าปืนฉันไม่ได้มีกระสุนสักนัดนะ จริงเหรอแล้วผมจะสู้กันยังไงเนี่ยผมจะสู้ได้ยังไงเนี่ยพระเจ้าผมไม่มีอะไรใช้เลย โอเคผมต้องไปทางนี้ ตามเส้นสีฟ้านั่นไปมันจะพาเราไปสู่
Oh no.
มันจะพาเรามาสู่อะไรเนี่ยนั่นมันเครื่องบินตกเหรอ โอเคครับผมจะไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ยมันค่ายอะไรข้างล่างอะดูดิ สวยจัง
Hey, Doc, I found it.
ด็อกเตอร์ครับผมเจอแล้ว ยิ้มออกมันต้องเข้าไปข้างในแต่ว่ามันถูกบล็อกไว้นายหาทางเองสิต้องมีทางไป โอเคผมกระทืบครับผมกระทืบ
Finally, some ammunition.
ในที่สุดผมก็เจอกระสุนแล้ว โอเคฮะเราจะต้องเก็บกระสุนไว้ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าการต่อสู้ของผมคือการต่อสู้กับพวกมันใช่ปะผมต้องสู้กับพวกมันปะ โอเคครับผมมีกระสุนแล้ว เปิดประตูเหรอ ชูดอะไรเอ้ยเปิดประตู โอเค โอเคผมจะเปิดประตูก็ได้ Hey yeah cool job bro เข้าไปเลยเอ้ย อะไร ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย เฮ้ย นี่ไม่ใช่ game The House of the Dead <laughs> โอเคครับเพื่อน นายเลือกสู้กับผิดคนแล้วนายเลือกสู้ผิดคนแล้วไอ้หนู นายเลือกสู้ผิดคนแล้วจ้ะไอ้น้อง เอ้ยกระทืบกระทืบกระทืบเอาเหรอเอากับป๋าเหรอเอากับป๋าฮะเอากับป๋าเหรอเอากับป๋าเหรอเอากับป๋าเหรอฮะ
Way in.
Good. You're looking for a cylinder, about half a meter long. Do you see it?
หาอะไรหา cylinder แท่งกรวยต้องมาหาไอ้กรวยมหัศจรรย์ โอเคผมใส่กระสุนเต็มที่แล้ว โอ้สวัสดีเพื่อน โอ้นาย blink ออกมาตายได้ด้วยเหรอเจ๋งจังเลยเพื่อน เครื่องผมค้างเครื่องผมค้างเดี๋ยว ไอ้หนูออกมาลูกอีหนูออกมาลูก โอเค ใจเย็นนะฮะ โอ้ยอะไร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  โอ้ โอ้ no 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 holy shit oh no oh no don't touch me don't touch my body โอเคโอ้ no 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 อย่าให้ผมใส่กระสุนก่อนสิให้ผมใส่กระสุนก่อนให้ผมใส่กระสุนก่อนเฮ้ยผมกลิ้งได้ด้วย เฮ้ยผมกลิ้งได้ด้วยอ่ะโคตรเจ๋งเลยอ่ะ กระทืบกระทืบเอาของมาเอาของมา ผมหิวข้าวเอาของมาเอาของมา อู้ เฮ้ยอย่าอ้วกมาเป็นประจำเดือนสิเธอไม่ดีเลยนะมันเลอะ <laughs> เฮ้ยท่านี้ต้องปีนบันไดฮะ ไหนดูสิ อู้ผมเจออะไรเนี่ย นี่มันถ่านไฟฉาย
I got it.
จ่ายไปแล้วถ่านไฟฉายตาแมว9ชีวิต โอ้โห วิ่งเพื่อนทีมแต่ต้องวิ่งแล้วเพื่อน แต่ต้องวิ่งแล้วทีมเปิดประตูอ้าว connection lost Are you fucking kidding me นี่เอาจริงมาเนี่ย แรกผมเล่นออฟไลน์ได้ โอ้พระเจ้า แต่ต้องทำได้ทีมแค่เกี่ยวตะขอไว้แล้วนายก็จะไม่ตาย โดดเลยเพื่อนโอ้กระโดดไปเพื่อนกระโดดไป
Where are you?
ผมกระโดดมาจากเขาครับพี่รอหน่อยนะฮะโอ้พระเจ้าเดี๋ยวใจโลกใจเย็น
The codex! It's the key to saving everything!
กัน นี่ไม่ใช่ เวลามาคุยกันด็อก
Meet me at the silo and don't talk to anyone!
เตอร์ผมต้องใช้เวลามากในการคิดหาทางออกไป ผมต้องโดดผมต้องโดด ผมกำลังโดดอยู่ด็อกเตอร์อุ้ยเฉียวหัวไปนิดเดียวเลยพระเจ้าแมรี่ โอ้ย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  FPS ตกต่ำ หลบเพื่อนหลบหลบหลบเทนี่หลบอู้สไลด์สไลด์หนอน สไลด์ลงมาเลยลูก อู้ดูนะสิผมกลิ้งได้ แป๊บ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  no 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 แป๊บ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 อย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้ผม อ้าว ตายปะเนี่ยอู้ดูสิผมออกมาเป็นชิ้นส่วนเลย <laughs> โอเคผมออกมาเป็นขา แล้วทำไมขาถึงไอได้วะ <laughs> ขาไอได้ไง เฮ้ยขาลุกขึ้นมาได้ด้วย <laughs> เฮ้ย นี่พูดจริงปะเนี่ยนี่คือขาผมลุกขึ้นมาได้ด้วยเหรอ <laughs> ขาพูดได้ โอ้พระเจ้า นี่มัน ทีมนี่นายทำมาจากอะไรนี่นายเหลือครึ่งตัวแล้วเว้ย
Fine young soldiers, every one of them.
นี่นายไอ้ทหารนายกำลังคุยกับคนครึ่งตัว ไอ้ มึงบ้าไปแล้วเกมนี้บ้าไปแล้วดร.ซิราโนอยู่ที่ไหน
Where's Dr. Serrano? Earl Serrano, always the optimist.
เอลซิราโนคือคนที่มีความคิด
Well, he said I should take this into the city.
ในมุมบวก
He said there's still time to stop it.
ผมเป็นยอดรู้จริงๆฮะแม้ผม
There's still time.
We lost control!
จะขาดไปครึ่งตัวแต่ผมก็ยังพูดได้และสามารถ ถือไอ้
Now, for the love of Earth
ถ่านไฟฉายตาแมว9ชีวิตได้มหัศจรรย์ใจ
and the sovereign colonies, we've got to do what's right.
ใช่เราต้องทำนายกำลังคุยกับคนที่ไม่มีตัวตน
You love the Earth, son?
นายกำลังคุยกับมนุษย์ Invisible Man ใน The Witch House ไม่ใช่
Me? Yeah.
Yes
Yes, of course.
sir of course ผมรักโลกผมเป็นคนรักโลกดี มากทหาร
Glad to hear that.
ฉันดีใจที่ได้ยินนั่น นายยิงอะไรอ่ะนายยิงอะไรนายยิงความว่างเปล่าแล้วเลือดก็กระสาดกระจาย <laughs> เอ้ย นี่มันเครื่องเล่นเกมของ Nintendo เครื่องใหม่เหรอ <laughs> ผมรักนาย ฉันรักนาย นี่คือการจบของ game นี้นะฮะอัศจรรย์ใจเหลือเกิน The Epilogue ที่ยอดเยี่ยมมาก นี่เป็นช่วงที่อัศจรรย์ใจจริงๆ โอเคครับผม เรากำลังเดินทางต่อไปในดินแดนแห่ง The Matrix ไม่ใช่ The Matrix ไม่ใช่ The Matrix แน่นอน โอเคครับผมรู้สึกอัศจรรย์ใจกับ game นี้มากเลยแม้แต่ว่าผมตายแล้ว cutscene ยังทำผมมีชีวิตรอดออกมาได้อัศจรรย์ใจเหลือเกิน ไหนดูสิ โอเคครับผมคิดว่า เอ้ย พี่จะบอกว่าผมต้องเล่นใหม่นะนี่เล่นใหม่นี่ฮาเนี่ยฮาแตกนะให้ตาย เล่นใหม่ นี่ตลกไปปะเนี่ย โอ้โหหลบหลบ โอ้โหหลบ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  หลบ เฮ้ยผมรอดมาด้วยแหละ แล้วนี่คือผมต้องคุยกันเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย โอเค นี่คือผมต้องคุยกันอีกรอบนึงใช่ป่ะ โอเคคุยกันอีกรอบก็ได้ผมโอเคนะผมโอเค ไม่ผมไม่โอเค ผมชอบแบบผมตัวขาดครึ่งมากกว่า ทิมมี่นายมีตัวแล้วเมื่อกี้นายไม่มีตัว โอ้ รองเท้าสวยนะซื้อมาจากไหนเหรอ โอ้สำเพ็งป่ะเนี่ยสวยจัง <laughs> ผมไม่อยากเชื่อเลยนอกจากผมจะหนีจากเครื่องบินตกแล้ว
Fine young soldiers, every one of them.
ผมยังมาอยู่ในที่ร้านขายรองเท้าและเสื้อผ้า
General Mahad, sir.
เฮ้ยสวัสดีครับคนขายของ
Where's Dr. Serrano?
ฮะคุณมีรองเท้าชั้นดีหรือเปล่า
Earl Serrano, always the op.
รองเท้าชั้นดีเรามีอยู่แน่นอน
Well, he said I should take this into the city.
นี่เนี่ยผมมีเงินเท่านี้
He said there's still time to stop it.
ผมอยากจะได้รองเท้า Nike สักคู่ที่มันสวย
There's still time.
We lost control!
มากๆผมไม่มีรองเท้า Nike เอาเงิน มา
And now, for the love of Earth
ที่ผมมีแค่รองเท้าของ Converse เท่านั้น
and the sovereign colonies, we've got to do what's right.
เข้าใจ ไหมว่ารองเท้า Converse มันสวยแค่ไหน ผม
You love the Earth, son?
นายชอบรองเท้า Converse ใช่ไหมไอ้หนู
Your mom?
แม่นายก็ชอบพ่อนายก็ชอบ แต่ว่า ผมชอบรองเท้า
Yeah, yes, sir.
Nike มากกว่าดี ถ้านายไม่ชอบ รองเท้า Converse
Glad to hear that.
การเจรจาต่อรองธุรกิจก็จบลงแค่นี้ <laughs> เงินเท่านี้นะ ฉันซื้อรองเท้า Converse ได้อีกมากมาย <laughs> ยอดเยี่ยมจริง รองเท้า Converse จงเจริญ <laughs> และเขาก็ตายในการฆ่าตัวตายอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณที่มาชมรับชมกับการ cast เกม Dead Space 3 ในวันนี้นะ ผมมีความสุขเหลือเกิน เอาล่ะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ เราจะไปเข้าสู่โลกของ The Matrix กัน ขอบคุณทุกคนที่ชมมารับชมรับฟังกันในวันนี้นะฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้เราจะรอให้ cutscene นี้จบไปก่อน แล้วเราก็ค่อยกดตัดเกมนะฮะ โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนรับชมรับฟังกันมาก อุ้ยเดี๋ยวนี่อะไร The Marker เดี๋ยวนะขอชมอันนี้กันนิดนึงนะ โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันไว้ครับวันนี้ขอบคุณทุกคนรับชมรับฟังกันมากนะผมควรจะกดเลิกอัดแล้วแต่ผมก็อยากดู cutscene ทุกคนอยากดู cutscene ปะถ้าคนอยากดู cutscene ผมจะเปิด cutscene ทุกคนดูก่อนนะโอเค
Isaac, I know you're there.
I know you there.
Come on, pick up the phone.
Come on, pick up the phone.
Fine.
Fine.
Look,
Look, I just call.
I just called to say
Say I'm moving on.
I'm moving on.
I have just blah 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 myself.
I have to.
ฉันต้องไป take care
Just take care of yourself, okay?
ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ อาแซกนี้นายชอบอ่านการ์ตูนเกี่ยวกับ The Marker เหรอ อัศจรรย์ใจ <laughs> ตลกอ่ะ เฮ้ยอย่านะอย่าแตะต้องตัวฉัน เฮ้ยฉันมีปืนนะฉันมี plasma cutter อย่าเดินออกไปลูก นายจะโดนต่อยอย่า
You Isaac Clarke?
นายคือคลาร์กใช่ไหม
Answer me!
จัดตอบฉันมา
Tim?
นี่มันเขา นี่แหละ
Who the hell are you? Lift him up. Up!
ฟังยกขึ้นมา
I don't have a lot of time, so I want to make this brief.
ฉันมีของมาเสนอขายให้หน่อย
I understand you're something of an expert on markers.
ของที่นายอยากได้มานาน
You created one.
ไม่ใช่นี่ผมต้องเลิกเล่นมุกขายของเลยนะ
I didn't make shit.
เนี่ย
Your government made me.
And you destroyed two, which is why we're here.
We got the job for you.
Job for you.
ฉันมีงานให้นายทำ ไม่
No!
ผมไม่อยากทำงานผมอยากเป็น NEET อยู่ในห้องนี้ผมอยาก
I'm done with
อยู่ในห้อง
You find somebody else for your suicide mission.
นี้
We did, before we lost contact with her.
ใช่
She told us to find you.
Ellie.
เอลลี่เธอตามหาฉันอยู่เหรอแล้วเธอไป ทำอะไรมา
What'd you do to her? Where is she?
เราไป อะไรเนี่ยโอ้
Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them!
สวยจังเลย ใครจุดพลุกันเนี่ย
Captain, run out of time, gotta go. She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me.
โอเคครับ โอเคครับ แต่ต้องคิดแล้วไอแซคโอเค
Okay.
โอเคฉันทำแล้วฉันพร้อมทำทุกอย่างฉันพร้อมทำทุกอย่างที่จะทำนะจ๊ะแม่สาวน้อย เอาไป
Get moving.
ฉันให้ของขวัญนายปืนของเล่น โอ้นั่นสิหน้าฉันหล่อจังเลย ปืนนี้ผมไม่เคยใช้มาก่อนเลยฮะ โอเค เราจะพักกันไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะผมขอบคุณที่คนมารับชมรับฟังกันในวันนี้มากนะฮะไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันใหม่คราวหน้าจริงๆแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกท่านครับบ๊ายบาย หากถูกใจแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับพี่น้องทั้งหลายโดยเฉพาะวิดีโอที่อยู่ทางด้านซ้ายมืออย่าลืมกดเข้าไปดูกันล่ะ